สวัสดีค่ะ ห้องม.1/1 ก็มาทำ How to ทำไงดีถ้าขี้เกียจทำการบ้าน และทำการบ้านไม่ทัน งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ทำไงดีถ้าขี้เกียจทำการบ้านและทำการบ้านไม่ทัน ก่อนอื่นเลยนะคะ คนเรามีความขี้เกียจอยู่ในตัว ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ชอบหรือถนัด เราก็จะไม่เบื่อ ไม่ขี้เกียจที่จะทำเลยค่ะ งั้นเราไปฟังกันต่อเลยนะคะ ขี้เกียจทำการบ้าน อย่างแรกเลยนะคะ ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ให้นึกถึงผลที่ตามมาทีหลัง ถ้าเราต้องมาติดศูนย์ ติดรอ เพราะเรื่องการบ้าน มันไม่คุ้มเลยนะคะ กับการที่เราใช้เวลาเพียงเล็กน้อย แต่กลับต้องมาเสียเวลาอีกมากเลยค่ะ ข้อที่2 เลิกคิดคำว่า ฉันทำไม่ได้ ขี้เกียจ ฉันไม่อยากทำ ซึ่งคำเหล่านี้เหมือนเป็นการดูถูกและบั่นทอนตัวเองค่ะ ข้อที่ 3 ลงมือทำ รับผิดชอบงาน ถ้าเราทำงานเราก็จะเป็นคนรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ แล้วก็อย่ารออย่าสะสม ซึ่งอาจจะเป็นดินพอกหางหมูได้นะคะ ข้อที่ 4 เลิกพูดคำว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เอาไว้ทีหลังละกัน มันเป็นการผัดวันประกันพรุ่งค่ะ ถ้าเรารีบทำการบ้านให้เสร็จโดยใช้เวลาไม่กี่นาที ไม่กี่ชั่วโมง เราก็จะมีเวลาที่เหลือได้ทำอย่างอื่น หรือสิ่งที่อยากทำมากขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 ตั้งเป้าหมายความสำเร็จ ถ้าทำตามเป้าหมายได้ ก็เท่ากับประสบความสำเร็จไปอีกขั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่ก็ทำให้ได้เห็นถึงความพยายามค่ะ ทำการบ้านไม่ทัน นั้นก็มีหลายปัจจัย อย่างแรกก็คือ ขี้เกียจทำการบ้าน ถ้าเราสามารถทำได้ตามที่นำเสนอไปแล้ว ก็จะทำให้มีงานค้างและการบ้านลดน้อยลงค่ะ แต่เราก็ต้องลำดับเวลาในการทำการบ้านให้ถูกต้องด้วยนะคะ เราควรลำดับเวลาในการส่งงานและทำการบ้าน เช่น งานไหนส่งก่อน ทำก่อน ลำดับความสำคัญ ให้เริ่มจากงานที่ถนัด หรือลำดับความยากง่ายของงาน แล้วก็อย่าลืมลิสต์การบ้านออกมาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราไม่ลืมทำการบ้านนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคนหลายๆคนเลยนะคะ ห้องม.1/1 ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ